สวัสดีครับผมช่วงนี้หลายพื้นที่ก็มีฝนตกนะครับปีนี้ฝนมาไวอยู่นะและแน่นอนว่าสวนไผ่หลายๆสวนก็ต้องได้ชิมหน่อไม้จากสวนของตัวเองเพราะว่าไผ่ที่อยู่ตามป่าเนี่ยยังไม่ออกหน่อนะครับแต่สำหรับไผ่เศรษฐกิจที่มีการบริหารจัดการกอที่ดีย่อมออกหน่อตลอดทั้งปีนะครับถ้ามีความชื้นยิ่งช่วงหน้าฝนไม่ต้องพูดถึงเลยนะครับเคยสังเกตไหมว่าหน่อไม้ที่อร่อยที่สุดเนี่ยมันจะเป็นหน่อไม้ที่มีสีเปลือกน้ำตาลอ่อนนะครับหรือไม่ก็สีทองไปเลยหากถามกลับว่าแล้วหน่อไม้ในลักษณะแบบนี้มันมีอยู่ไหมมีครับคือหน่อไม้ที่ยังไม่โผล่ออกมาส่วนใหญ่จะเป็นหน่อไม้ซางที่อยู่ใต้ดินนะครับจะมีลักษณะเป็นสีเหลืองทองก็มีสีน้ำตาลอ่อนก็มีสีออกคล้ายๆสีชมพูก็มีนะครับลักษณะตามที่เห็นนี้เลยหน่อไม้ลักษณะนี้จะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยนะครับเสี้ยนไม่มีเลยเราสามารถนำมาแกงได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องต้มน้ำทิ้งแล้วถ้าเราอยากกินหน่อไม้ที่มีลักษณะแบบนี้เดี๋ยวผมจะย้อนให้ดูกับวิธีการห่มหน่อไม้ให้มีลักษณะแบบนี้และที่สำคัญมันจะมีรสชาติหวานกรอบอร่อยง่ายๆครับหาท่อ พี วี ซี เศษมา ผมไม่แนะนำให้ไปซื้อเป็นเส้นมานะมันเปลืองนะครับวิธีที่หนึ่งครับเอาท่อ พี วี ซี สวมลงไปสวมหน่อไม้ที่โผล่ออกมาจากดินสักประมาณสองข้อมือนะครับเสร็จแล้วครับก็เอาแกลบดำนี่แหละเทบางๆลงไปเพื่อปิดแสงนั่นเองนะครับนี่คือวิธีที่หนึ่ง ส่วนวิธีที่สองครับประหยัดออกมาหน่อยก็คือให้ใช้ถุงดำถุงดำที่เหลือจากการใส่ถุงเพาะชำของเรานั่นแหละแล้วก็เอาแกลบดำเติมลงไปนะครับในถุงนี้จะมีแกลบดำอยู่นิดหน่อยความสูงก็แล้วแต่ต้องการเลยที่ผมใช้มันจะสูงประมาณสักสิบห้าเซนติเมตรนะครับก็คลุมลงไปครับคลุมหน่อที่กำลังโผล่ออกมาเหมือนกันเหมือนการคลุมด้วยท่อ พี วี ซี เลยนะครับวิธีนี้เราก็ต้องเสียค่าใช้จ่ายในเรื่องของถุงดำแล้วก็แกลบดำนะครับส่วนวิธีที่สามสุดท้ายครับไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเลยเพียงแค่ตัดหญ้ารอบกอแล้วก็กวาดเอาเศษใบไม้แห้งเนี่ยคลุมลงไปนะครับคลุมให้หนาๆเลยหนาประมาณยี่สิบเซนยิ่งดีนะครับเหตุผลที่ทำแบบนี้ก็เพราะว่าหน่อไม้เนี่ยถ้าโผล่ขึ้นมาโดนแสงกาบใบจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวจะพัฒนาลำนะครับแต่ถ้าห่มไว้ปิดแสงเขาก็จะยืดหาแสงเหมือนกันแต่ว่าเนื้อข้างในจะละเอียดหวานกรอบอร่อยนะครับเพราะว่ายังไม่โดนแสงแดดนั่นเองสามวันผ่านไปครับมาเปิดดูกันหากถามว่าท่อ พี วี ซี ถุงดำแล้วก็การคลุมด้วยเศษใบไม้เนี่ยมันให้ผลแตกต่างกันยังไงให้ผลอย่างเดียวกันคือจะได้หน่อไม้ที่มีสีสันสวยงามรสชาติอร่อยนะครับเหมือนที่เห็นในคลิปนี้เลยความแตกต่างมันอยู่ที่ว่าเราจะทำวิธีการไหนแค่นั้นเองสุดท้ายผมก็เลือกวิธีการที่ประหยัดที่สุดก็คือหาใบไม้มาห่มครับ ไม่ต้องไปสิ้นเปลืองเอากระบอก พี วี ซี ไม่ต้องไปซื้อถุงดำไม่ต้องไปซื้อแกลบดำนะครับแต่การคลุมด้วยแกลบดำเนี่ยมันจะช่วยเพิ่มอินทรีย์วัตถุให้กับดินบริเวณรอบกออยู่นะเราก็ใช้วิธีแบบประหยัดที่สุดก็คือหาอะไรไปคลุมไว้เลยคลุมให้หนาเลยนะครับก็จะได้หน่อไม้ที่มีสีสันแบบนี้ และที่สำคัญมันหวานกรอบอร่อย สามารถทำได้ง่าย โดยที่ไม่ต้องลงทุนอะไรเลย ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมกันมาตลอด สวัสดีครับ